สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเจอกันกับอัญญาบอนสี ซึ่งเป็น EP ที่ 120 แล้วนะคะ เราถ่ายทำคลิปวันที่ 7 พฤษภาคม 2566 จะเริ่มทำการจัดส่งให้กับคุณลูกค้าในวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคม 2566 คือทำการเริ่มจัดส่งให้ในวันพรุ่งนี้นะคะ EP นี้มาแบบพิเศษเลย เนื่องจากว่ามีคุณแม่ๆหลายๆท่าน หรือว่าคุณลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ร้องขอเนาะอยากได้ไม้ฟอร์มกอแบบว่าแน่นๆใหญ่ๆ ทางอัญญาบอนสีนะคะ ได้ทำการคัดเลือกหน้าไม้แบบสวยๆกอแน่นๆกัดสี แจ่มๆแบบนี้นะคะ เอามาให้กับคุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือกเนาะใน EP นี้ EP เดียวนะคะ EP พิเศษเลย มีการแบ่งปันหน้าไม้สวยๆ ซึ่งเป็นไม้ที่เราได้คัดเลือกเอาไว้ ตั้งแม่หรือว่าทำจำนวนนะคะ แต่ว่า พอมีแบ่งให้กับคุณลูกค้าเราก็ได้ทำการคัดเลือกเอามาให้ในกรณีพิเศษนะคะ ไซส์โตๆกัดสีสวยๆ แน่นๆ แบบนี้เลย จะมีทั้งในส่วนของกระถาง 10 นิ้ว แล้วก็กระถาง 8 นิ้วนะคะ แต่ละต้นแต่ละกระถางก็จะเป็น กอดกๆ หนาๆ แบบนี้ ราคาที่แจ้งใน EP นี้เรารวมค่าจัดส่งให้แล้วในทุกๆกระถาง จัดส่งผ่านปน.ไทยนะคะ แบบ EMS เนาะ กรณีคุณลูกค้านะคะ ที่อยู่โซนภาคอีสานเนาะก็จะได้รับต้นไม้ในเวลา 1-2 วันนะคะ ถ้าเป็นคุณลูกค้าที่อยู่ภาคเหนือภาคกลาง หรือว่าภาคใต้นะคะ รบกวนคุณลูกค้ารอต้นไม้ 2-3 วัน นะ ที่เห็นก็จะสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าบางท่านนะคะ ก็อาจจะติดปัญหาเรื่องการใช้ขนส่งในส่วนของปน.ไทยนะคะ ทางอัญญาบอนสีก็ได้มีในส่วนของขนส่งแฟลตเอาไว้รองรับนะคะ คุณลูกค้าไม่สะดวกทางปน.ก็สามารถแจ้งที่คุณพ่อค้าได้เลย อยากให้ขนส่งผ่านแฟลตก็แจ้งนะคะ ในคลิปนี้เราไปดูรายละเอียดของไม้ในแต่ละกระถางกันเลยจ้า มาดูรายละเอียดนะคะ ในส่วนของกระถางแรกกันเลย อยู่ในกระถาง 10 นิ้ว เราจะส่งให้ทั้งกระถางแบบนี้นะคะ จะส่งผ่านปนไทยแบบ EMS จะพยายามนำเสนอรายละเอียดของแต่ละกระถางให้กันอย่างละเอียดนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นฟอร์มกอแน่นๆแบบนี้นะคะ ลักษณะการกัดสีเฉดสีทรงใบนะคะ กัดสีสวยมากๆนะคะ การใบกระดูกหรือว่าลวดลายสีสันนะคะ กัดสีเข้มๆแบบนี้ทุกใบทุกกระถางเลย นะคะ วันนี้ที่ต้องให้คุณพ่อค้ามาช่วยก็จะได้นะคะ อธิบายรายละเอียดของต้นไม้แต่ละกระถางให้กับคุณลูกค้าได้เห็นกันอย่างชัดๆ กระถางที่ 1 ในราคา 700 บาทรวมส่ง เป็นราคารวมค่าจัดส่งให้เรียบร้อยนะคะ ส่งไปทั้งกระถางแบบนี้เลย สามารถตั้งโชว์ ตั้งประดับนะคะ ตกแต่งในสถานที่ต้องการได้นะคะ กระถางที่ 1 จ้ะ กระถางนี้หมายเลข 2 ค่ะ ลักษณะนะคะก็จะเป็นสีชมพูสวยๆแบบนี้ กระดูกก็จะเป็นสีเขียวนะคะ เขียวเข้มๆ ฟอร์มพุ่มๆ ดกๆ หนาๆ เช่นกันนะคะ อยู่ในกระถาง 10 นิ้ว เราจัดส่งให้ทั้งกระถางเลย เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูนะคะ ลักษณะกอ จะแน่นมากๆนะคะ ต้นโตๆ ฟอร์มล้นๆนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้ไม้ฟอร์มกอหรือว่าไม้ทรง ต้นใหญ่ๆแบบนี้เราเลี้ยงให้แข็งแรงดีแล้วนะคะ กระถางที่2ในราคา 700 บาทรวมส่งจ้า กระถางนี้นะคะ ก็จะ เป็นใบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ฟอร์มดกๆหนาๆค่ะ ทั้งหมดก็จะเติบโตนะคะ ให้ดอกกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อยู่ในกระถาง 10 นิ้วเช่นกัน ใบหนกหนานะคะ การใบแข็งแรง โทนสีสวยโดดเด่นไม่เป็นรองใครกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับกระถางที่3ให้กันไปในราคาพิเศษคัดต้นไซส์ตั้งแม่นะคะ ไซส์แม่พันธุ์มาแบ่งปันให้กับคุณลูกค้ากระถางที่3ในราคา 700 บาทรวมค่าจัดส่งจ้ะ กระถางนี้นะคะ หมายเลข 4 อยู่ในกระถาง 10 นิ้วเช่นกันนะคะ ฟอร์มดกๆหนาๆอย่างนี้เลย คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ไซส์ใหญ่ๆ ไซส์ตั้งแม่ ไซส์โชว์ ไซส์ประดับนะคะ สามารถตกแต่งหรือว่าตั้งประดับได้ตามมุมที่ต้องการได้เลย แบบนี้สวยมากๆนะคะ กระถางที่ 4 ในราคา 700 บาทรวมส่งจ้า กระถางนี้หมายเลข5จ้ะ ค่ะ ลักษณะเฉดสีก็จะเป็นสีทรงหวานๆแบบนี้เลยนะคะ เส้นสายหรือว่ากระดูกการกัดจุดนะคะ ลายเส้นเขาจะสวยแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ใบจะเป็นทรงเรียวๆนะคะ คล้ายๆบอนใบไผ่เลยนะคะ ฟอร์มดกๆหนาๆ แบบนี้ไซส์นี้กระถางที่5ในราคา700บาทรวมส่งจ้า กระถางนี้หมายเลข6จ้ะ ให้ดูลักษณะนะคะ เฉดสีทรงใบเนาะ แล้วก็รายละเอียดของการกัดเส้นสายของไม้แต่ละต้นแต่ละกระถางนะคะ นี่เลย ฟอร์มกกนะคะ อยู่ในกระถาง10นิ้วเช่นกันนะคะ กระถางที่6ในราคา700บาทรวมส่งจ้ะ กระถางนี้หมายเลข7ค่ะ ค่ะ ใบดกๆหนาๆ ฟอร์มกออย่างนี้เลยสวยนะคะ กัดสีมาแล้วในทุกๆใบ อยู่ในกระถาง10นิ้ว เราจะส่งให้ทั้งกระถาง ค่ะ ที่เห็นอยู่นี้พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอนะคะ ทรงพุ่มทรงใบเฉดสีหรือว่าความชอบ ลายเส้นของแต่ละกระถางแต่ละใบนะคะ กระถางที่7ให้ไปในราคา700บาทรวมส่งจ้า กระถางนี้หมายเลข8จ้ะ พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอนะคะ เฉดสีทรงใบทรงพุ่มอยู่ในกระถาง10นิ้วนะคะ หมายเลข8ไซส์แบบนี้เลยนะคะ ต้นโตมากๆแล้วนะคะ แต่ละต้นแต่ละกระถางมีอายุมากกว่า1ปีนะคะ กระถางที่8ไซส์นี้ฟอร์มนี้อยู่ใน ไซส์นี้กระถางนี้เลยนะคะ หมายเลข8ให้ไปที่ราคา600บาทรวมส่งจ้ะ กัดสีสวยๆมาแล้วนะคะ กระถางนี้หมายเลข9จ้ะ นะคะ ก็จะเป็นออกสีชมพูพาสเทลสีสวยๆหวานๆแบบนี้นะคะ เลี้ยงมามากกว่า1ปีนะคะ ที่เห็นอยู่นี้กัดสีมาแล้วในทุกๆใบ นะคะ ลักษณะก็จะเป็นบอนใบหอก สวยๆนะคะ อยู่ในกระถาง10นิ้วเช่นกัน ต้นโตๆแข็งแรงกัดสีสวยๆมาแล้ว กระถางที่9ให้ไปที่ราคา กระถางนี้นะคะ เป็นบอนใบหอกเงาะสีสวยๆ สายหวานๆนะคะ แต่ละต้นแต่ละกระถางแม่ค้าเลี้ยงมา มีอายุมากกว่า1ปีนะคะ กระถางที่9ให้ไปที่ราคา700บาทรวมส่งจ้ะ มาดูกันที่กระถางนี้นะคะ กระถางที่ 10 ใบดกหนาไม่แพ้กันนะคะ สีสวยๆ เป็นบอนลักษณะเป็นบอนใบไผ่นะคะ ผสมบอนใบหอกเนาะ ก็พิจารณาตามที่ชื่นชอบ ชอบกระถางไหนหมายเลขไหนก็โทรมาจับจองหรือว่าแจ้งที่คุณพ่อค้าได้เลยนะคะ อยู่ในกระถาง 10 นิ้วเช่นกัน ก็แน่นๆ กัดสีสวยๆ เป็นฟอร์มกอใบหนาๆแข็งแรงแบบนี้ กระถางที่ 10 ให้ไปที่กระถางละ 700 บาทรวมส่งจ้า กระถางนี้หมายเลขที่ 11 จ้ะ ลักษณะนะคะเฉดสีสวยๆแบบนี้กอหนาๆเนาะอยู่ในกระถาง 10 นิ้วเช่นกัน เราทำการจัดส่งให้ทั้งกระถางนะคะ ที่เห็นอยู่นี้เลย กระถางที่ 11 ในราคา 700 บาทรวมส่ง คุณลูกค้าสนใจหมายเลขไหนกระถางไหนนะคะ สามารถแอดไลน์หรือว่าทักแชทที่เพจนะคะ หรือว่า Facebook อัญญาการ์เด้นเพื่อขอทำการดูรายละเอียดเพิ่มเติมในแต่ละกระถาง หรือว่าถ้าสะดวกนะคะ แอดไลน์ขอรูปถ่ายขอรายละเอียดกับที่คุณพ่อค้าได้ที่เบอร์ 0876115169 เดี๋ยวเราแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมในแต่ละกระถางให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กระถางที่ 11 ในราคา 700 บาทรวมส่งจ้า กระถางนี้นะคะ อยู่ในกระถาง 8 นิ้วหมายเลขที่ 12 กัดสีมาแล้วสวยๆทุกใบนะคะ กอแน่นมากๆนะคะ มีประมาณ 6-7 ต้นเนาะใน 1 กระถาง ที่เห็นอยู่นี้นะคะ จัดส่งให้ทั้งกระถางเลยนะคะ กระถาง 8 นิ้วหมายเลขที่ 12 ในราคา 500 บาทรวมส่งจ้า กระถางนี้หมายเลขที่ 13 นะคะ ลักษณะกัดสีหรือว่าเฉดสีการกัดจุดนะคะ พิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอชอบกระถางไหนหมายเลขไหน ก็สามารถโทรมาแจ้งหรือว่าแจ้งรายละเอียดที่คุณพ่อค้านะคะ แต่ละต้นแต่ละกระถางจะเพิ่มจำนวนหน่อจำนวนกอมาให้อย่างแน่นอนนะคะ เขายังไม่หยุดที่เท่านี้เนาะที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นลูกๆของเขานะคะ ที่กำลังแตกหน่อแตกกอกอพุ่มๆหนาๆหมายเลขที่ 13 อยู่ในกระถาง 8 นิ้วราคา 500 บาทรวมส่งจ้ะ
ลูกไม้กระถางที่14ครับ นกหลงนะครับตระกูลนกหลงครับมีอยู่2ต้น2สีนะครับ ใบหนึ่ง สีชมพูล้วนอีกใบหนึ่งสีชมพูแค่ตรงกลางนะครับตระกูลนกหลง ความกอแบบนี้นะครับ ให้ไปในราคากระถางละ500 บาทครับ ก็สวยๆนะครับ กระถางที่15ครับ ลูกไม้ฮกหลงกับหงเหินนะครับ พ่อฮกหลงแม่หงเหิน พอก็ประมาณนี้นะครับ เทียบกับมือพ่อค้านะครับ ให้ไปในราคา500 บาท ลูกไม้ฟอร์มกอกระถางที่16นะครับ กระถาง8นิ้ว ฟอร์มกอเนาะแน่นขนาดนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ พ่อค้าให้ไปในราคา500 บาทครับ ไม้ใบบิดนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ เรามาต่อกันที่กระถางที่17นะครับฮกหลงเช่นกันนะครับ ให้ไปในราคา450รวมส่งครับ ตอนแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ ตอนแน่นๆฮกหลง กระถางที่17ราคา450รวมส่งครับ ลำดับต่อมาครับฮกหลงกระถางที่18มีทั้งหมด3ต้นนะครับ ทุกต้นทุกใบกัดสีมาหมดแล้วนะครับ ให้ไปในราคา400รวมส่งครับฮกหลงกระถางที่18ให้ไปในราคา400รวมส่ง ลำดับต่อไปนะครับฮกหลงกระถางที่19นะครับฮกหลงกระถางที่19ความสวยๆแบบนี้นะครับ หลงกระถางที่19ให้ไปในราคา450รวมส่งครับ บอนลูกไม้ใบไผ่นะครับ กระถางที่20หมุนดูรอบๆก่อนนะครับ กระถางที่20กอแน่นๆนะครับแบบนี้เลยนะครับแน่นๆ ให้เป็นราคา450รวมส่ง ลูกไม้ใบไผ่กระถางที่20ครับ กระถาง8นิ้ว มาต่อกันที่กระถางที่21ครับ ครับสีประมาณนี้เลยนะครับ กระถางที่21ครับ กอแน่นๆกำลังแตกกอนะครับ เอาไปตั้งโชว์ได้เลยนะครับตัวนี้ เป็นฟอร์มกอแน่นอนนะครับ ถ้าใครขึ้นกระถาง10จะโตเร็วมากนะครับ ลูกไม้กระถางที่22ครับ กัดสีขาวๆสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีสีแดงนะครับ ตัวนี้มีหลายต้นนะครับในกระถางนี้ มีหลายลวดลายนะครับ กระถางที่22ครับ ให้ไปในราคา450ครับ ฮกหลงกระถางที่23ครับ ฟอร์มกอแบบนี้นะครับฮกหลงกระถางที่23ให้ไปในราคา450บาทครับ กระถางที่24ครับเพชรพันล้านฟอร์มกอนะครับ กอแน่นๆแบบนี้นะครับเพชรพันล้านฟอร์มกอกระถางที่24ครับให้ไปในราคา450บาทครับ ลูกไม้กระถางที่25นะครับ กับสีลวดลายแบบนี้นะครับลูกไม้กระถางที่25ฟอร์มกอแน่นๆแบบนี้นะครับ ให้ไปในราคา450บาทครับไปเปลี่ยนกระถางเป็นกระถาง10หรือ12นะครับ ลองกอสวยๆตั้งโชว์ที่บ้านได้เลยนะครับ พอถึงฤดูฝนก็จะแตกกอเยอะกว่านี้หลายเท่านะครับ ลูกไม้ใบไผ่กระถางที่26ครับ แล้วขาวที่สวยแบบนี้นะครับ ชมพูนิดนึงขอบเขียวนะครับ ใบไผ่กระถางที่26ให้ไปในราคา450 บาทครับ วันนี้เรามีแต่ฟอร์ม กอแบบแน่นๆนะครับ เดี๋ยวไปถึงลูกค้าสักพักหนึ่ง ใบพวกนี้ก็จะดกหนาขึ้นก็จะสวยงามนะครับ ลูกไม้กระถางที่27นะครับ ฟอร์มแบบนี้เลยนะครับกัดสีแบบนี้นะครับ กระถางที่27ให้ไปในราคา400บาทครับ ฟอร์มกอแบบนี้นะครับ เปลี่ยนกระถางใหญ่ ใบจะใหญ่กว่านี้ดกกว่านี้และหนากว่านี้นะครับ ลำดับต่อมาครับลูกไม้กระถางที่28ใบจะบิดเกลียวแบบนี้ครับเป็นลักษณะพิเศษของเขานะครับ สีสันอาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่า ถ่ายทำในเวลากลางคืนนะครับ ไม้กระถางที่28ครับให้ไปในราคา400บาท ก็ประมาณนี้นะครับ3ต้นนะครับ ลูกไม้ใบไผ่กระถางที่29ครับ ดูรอบๆก่อนนะครับ ลูกไม้ใบไผ่กระถางที่29ครับ กอแน่นๆแบบนี้นะครับ ให้ไปในราคา450บาทครับ ลูกไม้ใบไผ่กระถางที่30ครับ ก็แน่นๆประมาณนี้นะครับ ให้ไปในราคา450บาท ลูกไม้กระถางที่31ครับ ลูกไม้พร้อมกอ ให้ไปในราคา500บาทครับ กอสวยๆแบบนี้กอใหญ่ๆต้นใหญ่ๆหน่อเยอะๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีหน่อตามมาอีกนะครับ ให้ไปราคา500บาทครับ ลูกไม้กระถางที่32ครับ เป็นลูกไม้ที่พ่อค้าคัดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ พ่อค้าก็มีแบ่งออกมาบ้างนิดหน่อยนะครับ ลูกไม้กระถางที่32ให้ไปในราคา500บาทครับ ขอแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ ปิดท้ายกันด้วยกระถางนี้นะครับ การจัดส่งนะครับ เราจัดส่งทั้งกระถาง ห่อด้วยกล่อง กระดาษรอบนึงนะครับ แล้วก็ ทำการแพ็คลงกล่อง หรือถ้าใครสั่งของ DIY สั่งต้นเดียวครับ เราจะทำการห่อกระดาษปิดฝาด้านบนอย่างดีนะจัดส่งด้วยไปรษณีย์ไทย แต่สำหรับ พื้นที่ไหนที่ไม่สะดวกรับจากไปรษณีย์หรือ แจ้งเราได้นะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นแฟลชให้ สำหรับวันนี้อัญญาบอนสีสวัสดีครับ